ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเสนอนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับโปรแกรมประยุกต์นะครับ1นะครับความหมายและความสำคัญของโปรแกรมประยุกต์นะครับโปรแกรมประยุกต์หรือซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันนะครับคือโปรแกรมที่สร้างขึ้นเพื่อใช้งานอย่างใดเฉพาะปัจจุบันนะครับสั้นๆว่าแอปนะครับซึ่งมีความหมายถึงโปรแกรมประยุกต์ที่ติดตั้งบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับทุกชนิด เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนนะครับแต่โปรแกรมประยุกต์ดังกล่าวจะมีลักษณะเฉพาะสำหรับติดตั้งบนอุปกรณ์นะครับ อิเล็กทรอนิกส์แต่ละชนิดนะครับ โปรแกรมประยุกต์สามารถแบ่งได้ตามการใช้งานได้ 6 ประเภทดังนี้นะครับ โปรแกรมประมวลผลคำนะครับ หรือโปรแกรม Word Processing นะครับ เป็นโปรแกรมที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้สำหรับจัดการกับข้อมูลประเภทเอกสารนะครับ โปรแกรมตารางคำนวณนะครับ หรือโปรแกรม Spreadsheet นะครับ สร้างและพัฒนาขึ้นเพื่อใช้สำหรับจัดการกับข้อมูลประเภทเอกสารนะครับ โปรแกรมจัดการฐานข้อมูลนะครับ สร้างและพัฒนาการขึ้นเพื่อใช้จัดการกับข้อมูลดิจิทัลจำนวนมากของผู้ใช้จำนวนมากของผู้ใช้นะครับ โปรแกรมนำเสนอข้อมูลนะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับจัดเตรียมข้อมูลที่จำเป็นเพื่อใช้ในการเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะนะครับ อย่างยิ่งใช้ประกอบการบรรยายกับผู้ฟังจำนวนมากนะครับ โปรแกรมออกแบบนะครับ สร้างและพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในงานออกแบบเฉพาะ เช่น การออกแบบบ้าน การออกแบบโมเดลนะครับ โปรแกรมจะใช้งานได้ยากกว่าโปรแกรมอื่นๆนะครับ โปรแกรมอรรถประโยชน์นะครับ โปรแกรมประเภทนี้บางโปรแกรมนะครับ จะติดตั้งพร้อมกับโปรแกรมระบบปฏิบัติการนะครับ เพื่อใช้จัดการระบบสารสนเทศของคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวอย่างโปรแกรมประยุกต์นะครับ ที่ผมเอามาบางส่วนนะครับ โปรแกรมประยุกต์นะครับ ในปัจจุบันมีมากมาย ทั้งที่พัฒนาจากนักพัฒนาโปรแกรมสมัครเล่น จนถึงโปรแกรมที่พัฒนาขึ้นด้วยบริษัทจดทะเบียนนะครับ การค้าถูกต้องผู้ใช้สามารถเลือกติดตั้งและใช้งานได้ตามความต้องการนะครับ ทั้งนี้นะครับ โปรแกรมประยุกต์ที่นิยมใช้มากในปัจจุบันนะครับ ได้แก่ 1 นะครับ Microsoft Office นะครับ สร้างและพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Microsoft นะครับ มีความนิยมในการติดตั้งใช้งานเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับ เนื่องจากใช้งานได้ง่ายนะครับ 2 นะครับ Windows Media Player นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับเรียกใช้ไฟล์เสียง ไฟล์วิดีโอ หรือไฟล์มัลติมีเดียประเภทวิดีโอนะครับ พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Microsoft ในระบบปฏิบัติการ Microsoft รุ่นเก่าจะติดตั้ง Windows Media Player ให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อติดตั้งโปรแกรมระบบปฏิบัติการนะครับ 3 นะครับ Adobe Photoshop นะครับ เป็นโปรแกรมออกแบบที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้ตกแต่งภาพนิ่งประเภทต่างๆนะครับ แทรกข้อความใส่เอฟเฟกต์ปรับค่าเสียงนะครับ โปรแกรมดังกล่าวนะครับ พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Adobe System นะครับ ข้อจำกัดของโปรแกรมนี้คือใช้พื้นที่ในการติดตั้งโปรแกรมจำนวนมากเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จบการนำเสนอสไลด์เพียงเท่านี้นะครับ